สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเลขธูปนะคะ ขอโชคขอลาภเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เทวาอารักษ์เนาะที่ปกปักรักษาณบ้านแห่งนี้ที่แห่งนี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ มีแต่หมานมีแต่เฮงมีแต่ปังมีแต่โชคมีแต่ลาภนะคะ มีแต่เงินมีแต่ทองเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ มั่งมีสีสุขเด้อค่ะทุกคน เอาเสียงได้ยินฟังชัดไหมคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ค่ะ แอดก็ขอตอนเย็นให้ทุกคนหมานเฮงปังนะคะ แตกสามตัวตรงกันทุกท่านเด้อค่ะทุกคนนะคะ ขอเลขธูปค่ะ ขอโชคขอลาภกันนะคะ นอกจากเลขสูตรแล้วก็พึ่งโชคพึ่งลาภนะคะ ขอเทวดานำค่ะ เดือดร้อนเมิดค่ะ <coughs> เอาลองดูนะคะ ลองดูเผื่อมีโชคมีลาภหมานเฮงปังไปด้วยกัน ใครจับแอดแอดจับเองค่ะ <laughs> ใส่ร้านบ่ได้ละเด้ค่ะ ร้านบ่อยู่ละเด้ค่ะ <laughs> มีไผอยู่เลยค่ะ พี่เจ้าข่อยละอยู่ผู้เดียว <sighs> เอาเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปัง โอ้ยเลขหยังเนาะนั่นตาแฮงบ่ดีอยู่ค่ะ โอ้ยแอดเนี่ยบ่เห็นเลขอีหยังตีเอาเด้อค่ะทำไมเหมือนไม่ค่อยชัดเลยนะคะ เลขสี่บ่ เลขอะไรคะทุกคนใครเห็นเป็นเลขอะไรตัวแรกนะคะ โอ้ยแอดตาบ่ดีเฮ้ย ตื่นเช้าหลายแสบตาค่ะ โอ้ยเช้าสำหรับข่อยเลย เอาหมานเฮงปังหรือสี่บ่นั่นสี่เด้นี่ค่ะบ่แม่นหนึ่งเด้สี่เด้ค่ะนี่ สี่เด้ค่ะเห็นบ่มันมีขีดอยู่นั่นสี่ค่ะ แต่ว่าเป็นลางๆนะคะ ทุกคน แอดนี่แล้วจับเองค่ะ เอาลองดูนะคะเผื่อมีโชคมีลาภหมานเฮงปังด้วยกันนะคะสิมาตัวใดสิอิหยังตัวใดโอ้ยสิหามสิเบิ่นสิจังใดก็บอกลูกบอกหลานแหน่เด้อค่ะ แฮงสิเก็บเงินเมื่อบ้านปีใหม่ว่าซั่น โอ้ไปคนละบาทสองบาทพอได้ค่าปลาทูค่ะเผื่อมีโชคมีลาภร่วมกันเนาะ ถูกแปดคือบ่แตกเคิงโพะพะคือเขานี่เฮ้ย ยามใดเนาะลูกสิได้สามตัวอ้าวใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ช่องนี้นะคะมีหลากหลายแนวทางนะคะ เลขสูตรก็ร้อยแปดพันสูตรนะคะ ถ้าเลขสูตรนะคะ อันนี้ก็พึ่งเทวาอารักษ์นะคะ บางครั้งอาจจะฟุกอาจจะปังอาจจะเฮงไปด้วยกันนะคะ เอาไผสิหูเนาะมือหนึ่งแตกสามตัวตรงเฮ็ดจังใดค่ะ ว้าย แตกสามตัวตรงพวกเจ้าสิบ่นี่บ่ เอาติดไว้ค่ะ ติดไว้ลองดูนะคะ ทุกคนอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ อิหยังก็บ่แน่บ่นอน เอาไว้ก่อนเลยให้เฮา โอ้ย สี่ศูนย์บ่นั่นค่ะ ว้าย บ่แม่นศูนย์สิมาแล้วบ่ค่ะ สี่ศูนย์หยัง อย่าว่าสี่ศูนย์เก้าเด้จ้ะ <laughs> แอดจับเองนะคะบ่แม่นสิได้ตัวนี้อีกบ่ค่ะ สี่ศูนย์เก้า สี่ศูนย์หก ผู้อื่นเขาจับเขาก็ได้ตัวใหม่อยู่เดะล่ะค่ะ โอ้ มันเป็นที่ดวงอีหลีเด้แอดว่า เป็นที่ดวงเป็นที่มือเนาะ คนอื่นจับนะคะ เลขได้เลขอื่นๆเยอะ อย่างร้านจับนี่ก็หลายเลขแปลกใหม่นะคะ แม่จับแล้วแม่ยาเนาะ เหลือแต่พ่อปู่บ่ทันจับ หอยงวดหน้าให้พ่อปู่จับนะถ้าเราอยู่เฮือน โอ้ย แอดก็สิหลับค่ะทุกคน เป็นจั่งใดกันบ้างเนาะ เอาวันนี้เอาให้ได้นะคะ ทุกคนให้มีหมาในเฮงให้ปังทุกท่านนะคะ ให้โชคดีทุกคนเลยผู้ใดเข้ามาเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เอฟ ซี ช่องนี้นะ บุญบารมีที่มีมาเนาะ เพื่อแผ่ไพศาลไปให้ เอฟ ซี ในช่องเนาะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดพันล้านให้ได้แสนล้านค่ะ ตื่นขึ้นมา โอ้ย เงินเข้าบัญชีเป็นหมื่นเป็นแสนคุมื้อโลดค่ะ โอ้ย มื้อนี้ อ้าว สามตัวตรงได้แล้วว่าซั่น ใบเขียวมาแล้วว่าซั่น อ้าว อ้าว ให้มันได้จั่งซี้คุมื้อคุคืนเด้อค่ะ ปานเฮงปังเน้นและย้ำนะคะ ช่องของแอดนะคะ ไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันนะคะ ทุกคนทุกแนวทางที่ลงนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ให้ท่านเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ทั้งแนวทางเลขสูตร แนวทางเลขธูปนะคะ ทุกสูตรทุกแนวทางนะคะ เป็นเพียงการคำนวณเป็นเพียงตัวเลขนะคะ ช่องแอดนะคะ ไม่มีเพจ ไม่มีกลุ่ม ไม่มีไลน์นะคะ มีแค่ช่อง YouTube ช่องเดียวนะคะ เจอใครที่มาแปะลิงก์นะคะ แท็กแอดได้นะคะ ทุกคนแอดสิไปบล็อกค่ะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ แอดก็บ่เห็นเนาะ บางเทื่อลอยมาวางจั่งซี้ แต่ว่าระบบเขาก็สิบล็อกของเขาเองนะ เพราะแอดตั้งไว้ค่ะ แต่บางครั้งแอดก็ลบเองนะคะ ทุกคน เออ ไผมาแปะลิงก์มาวางลิงก์แอดลบแอดบล็อกเด้อ อย่าไปหาอันนี้เด้อ ผู้ใดมาแปะบ่เกี่ยวกับแอดเด้อค่ะ บางครั้งแอดไม่เห็นนะคะ ช่องแอดไม่ไม่รับงานโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะคะ เกี่ยวกับเว็บการพนันค่ะทุกคน อ่า ลองดูนะคะ ย่านได้ไปกินน้ำเย็นเนาะ ย่านได้ไปกินน้ำเย็นทั้งโรงพักค่ะ <laughs> ให้เพียงแนวทางค่ะ แนวทางนะคะ ห่วย บ่แม่นสิเก้าอีหลีบ่นั่นค่ะ <laughs> ห่วย แอดคือสิจับได้แต่ตัวนี้แท้ โอ้หายไปพักหนึ่งเด้อค่ะ หายไปพักหนึ่งบ่แม่นข่อยสิจับได้อีกแล้วบ่ <laughs> แอดจับได้แต่ตัวเก่าๆค่ะ เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ โอ้สงสัยต้องเปลี่ยนเป็นมือซ้ายจับนี่เฮ้ยแอดใส่มือขวาจับค่ะ โอ้ยตากะสิปิดแล้วเด้อเอาหมานเฮงปังกันค่ะอุ้ยหนาวเลยเด้อค่ะหนาวหรือยังค่ะ เย็นค่ะเย็นทุกคนลมมาแล้วนะคะ ปิดหน้าตรงปิดหน้าต่าง ลมลมบ่แม่นลมลมขี้ฝุ่นค่ะไม่บ่แม่นตัวนี้ห่วยบ่แม่นสิได้ตัวใหม่อยู่บ่บ่น่าแม่นเก่านะแนวมีโค้งๆเนี่ยว่าบ่แม่นเลขสิลงต่ำบ่ค่ะอย่าว่าเลขสองเด้โอ้ยตัวใดก็แตกสามตัวตรงเถอะค่ะ ก่อนที่จะไปเล่าหวยลาวพัฒนานะคะ ชอบมีฮานอยดักไว้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวลองดูค่ะลองดู ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะ <sighs> ตายข่อยคือง่วงคักแท้บัดนี้เอาเถอะจ้า ดับเถอะจ้า หนูบ่ไหวแล้วตาสิปิดอ้าหมานเฮงปังกันเด้อสี่สิบโอ้ยสี่ศูนย์สองทุกคนอ้าวหวยคือมางามเด้ออ้าวแอดบ่เคยจับได้เด้อตัวนี้ เอ้าสี่ศูนย์สองคือมางามนี่ทุกคนเอาแม่สี่ศูนย์สอง สี่หนึ่งสองนะคะสี่เจ็ดสองโอ้สี่เจ็ดสองเลขรถพอเลยสี่ศูนย์สอง สี่หนึ่งสอง สี่เจ็ดสองนะคะแอดแปลงของแอดเองค่ะแอดแปลงแอดเป็นอัจฉริยะในการแปลงเลขสี่ศูนย์สองนะคะทุกคนเอาไปหมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะเย็นนี้แตกสามโตตรงค่ะไปสูตรใดก็ขอให้หมานไปสูตรไหนก็ขอให้แตกไปสูตรไหนก็ได้ให้ได้ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะมีเงินใส่ลำลำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ